สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปเรื่องของสถิตินะครับ เรามาดูกันว่าสถิติเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ความหมายของสถิติเนี่ยจะมีอยู่สองความหมาย ความหมายแรกก็คือสถิติเนี่ยหมายถึงตัวเลขที่แสดงข้อเท็จจริงของข้อมูล โดยเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการประมวลผลหรือวิเคราะห์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลแรกก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาครับตัวเลขที่เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูล หรือข้อเท็จจริงที่เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ความหมายที่สองสถิติเนี่ยคือศาสตร์หรือวิชาที่ว่าด้วยหลักการและระเบียบวิธีการทางสถิติ ซึ่งประกอบด้วยกระบวนการตามระเบียบวิธีทางสถิติสี่ขั้นตอน ก็จะมีเริ่มตั้งแต่การเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการแปลความหมายข้อมูลนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ ในช่วงนี้จะมาเรียนเรื่องของการนำเสนอข้อมูล ประโยชน์นะครับ สถิติมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ สถิติเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจนะครับย้ำเลยคือช่วยในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะครับ การแก้ปัญหาส่วนใหญ่มีความจำเป็นต้องใช้ข้อมูลทางสารสนเทศและกระบวนการทางสถิติเข้ามาช่วยในการสรุปผล ปัญหาหรืองานต่างๆในชีวิตประจำวันเราเนี้ยต้องใช้สถิติต้องใช้สถิติมาช่วยในการตัดสินใจนะครับ และวางแผนในกรณีต่างๆ อย่างเช่น การพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก่อนที่กรมอุตุนิยมวิทยาจะบอกได้ว่าถ้าอากาศแบบนี้แล้วฝนจะตก ถ้าอากาศแบบนี้แล้วแดดจะร้อน เขาก็ต้องมีการเก็บสถิติมา ก่อนล่วงหน้าเยอะนะครับ เยอะถึงสรุปว่าออกมาได้ สอง การตรวจสอบประสิทธิผลของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นวัคซีนโควิด เขาไม่ได้ผลิตขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาสามารถนำมาใช้ได้เลย ก็ต้องมีการทดลองกับสัตว์ เก็บข้อมูลทางสถิติจนมันปลอดภัยก็ถึงจะมาทดลองกับคน ก็เก็บข้อมูลทางสถิติจนปลอดภัยถึงจะมาใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะ ต้องใช้สถิติในการช่วย ทำโพลนะครับทำโพลเพื่อสำรวจความคิดเห็นของประชาชน อันนี้เห็นเห็นกันบ่อยครั้งนะครับ ข้อมูลทางสถิติที่ทำให้สามารถคาดคะเนเหตุการณ์ในอนาคตได้ ครับก็ อาจจะมาใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้ราคาทองจะขึ้นหรือจะลง ถ้าราคาทองขึ้น แล้วราคาน้ำมันจะขึ้นหรือจะลง ราคาหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับนะทุกอย่างเราจะมีการเก็บสถิติไว้ ถึงมีการ คาดคะเน อนาคตได้ นะครับ นี้เรามาดูประเภทของข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลทางสถิติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นข้อมูลที่แสดงถึง สถานภาพคุณลักษณะหรือคุณสมบัติ เช่น เพศ เชื้อชาติ สถานภาพสมรส ศาสนากรุ๊ปเลือด เป็นต้น หรือพูดง่ายๆคือข้อมูลที่ ไม่สามารถ นำมา นับได้ ไม่สามารถนำมานับได้ก็คือไม่ใช่ปริมาณนะครับ ถ้าปริมาณเนี่ยเรามานับได้ เอามานับได้นะครับ ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่เก็บไว้เป็นฐานข้อมูลและอีกหลายๆอย่าง บางข้อมูลเป็นตัวเลข แต่เราก็ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ อย่างเช่น บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับ สองคือข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยหมายถึงข้อมูลที่รูปของตัวเลข ที่แสดงถึงปริมาณอันนี้ชัดเจนนะครับ แสดงถึงปริมาณ นะครับ เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขที่แสดงถึงปริมาณ อาจเป็นค่าที่ไม่ต่อเนื่อง หรือต่อเนื่องก็ได้นะครับ เป็นค่าที่ไม่ต่อเนื่องกันหรือต่อเนื่องกันก็ได้นะครับ อย่างเช่น ส่วนสูง น้ำหนัก ปริมาณน้ำ อะไรประมาณนี้นะครับจำนวนต่างๆจำนวนนู้นจำนวนนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลเชิงปริมาณนำมาประมวลผลได้นะครับนำมาประมวลผลได้ นะ การนำเสนอข้อมูลนะครับ นี่คือประเด็นที่เราจะเรียนกัน การนำเสนอข้อมูล หมายถึงการนำข้อมูลและรายละเอียดต่างๆที่เก็บรวบรวมมาแล้ว คือเราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้ว มาจัดให้เป็นระเบียบ เพื่อนำเสนอข้อมูลให้เกิดความเข้าใจใน เรื่องที่นำเสนอ โดยใช้เทคนิคและสื่อต่างๆในการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมาย ของการนำเสนอที่กำหนดไว้ หรือพูดง่ายๆก็คือการนำเสนอข้อมูลเนี่ยคือการนำข้อมูลดิบ นำข้อมูลดิบที่เราได้มาเนี่ยเอามาเรียบเรียงใหม่ จัดระเบียบใหม่ และนำเสนอออกมาในรูปที่มันสามารถมองได้ง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น นะครับ ง่ายต่อการ วิเคราะห์มากขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าการนำเสนอข้อมูลนะครับ ที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมก็จะมี แผนภูมิรูปภาพ นะครับเวลาเราจะนำเสนอข้อมูลให้ ให้ใครดูเราก็ต้องดูว่า ข้อมูลเนี้ยนำเสนอแบบนี้มันเหมาะกับวัยแบบนี้หรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็จะเหมาะกับวัยประถมประถมต้นนะครับประถมต้นประถมเล็กๆแผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่ง กราฟ และ แผนภูมิรูปวงกลม ซึ่งสามอย่างเนี้ย คุณเรียนมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วนะครับ จริงแผนภูมิรูปวงกลมคุณก็เรียนมาตั้งแต่ตอนประถมนะครับแต่ม.หนึ่งมานี้เราจะมาเน้นเรื่องของ แผนภูมิรูปวงกลม เป็นหลักนะครับเป็นหลัก การอ่าน แผนภูมิรูปวงกลมนะครับเรามาดูการอ่านก่อน เราเรียนเรื่องแผนภูมิเนี่ยจะมีอยู่สอง สองหัวข้อที่เราเรียนหัวข้อแรกคือมีแผนภูมิมา เราสามารถอ่านได้อ่านได้คือ ดูข้อมูลในแผนภูมิแล้วเราสามารถตอบคำถามได้นี่คือการอ่านแผนภูมิได้ กับการเขียนแผนภูมิได้ นะครับเขียนแผนภูมิก็คือ มีข้อมูลดิบมาให้เราสามารถแปลงข้อมูลดิบ แล้วนำไปเขียนเป็นแผนภูมิได้นะครับ ตอนนี้เราดูเรื่องการอ่านแผนภูมิวงกลมก่อนนะครับการอ่าน แล้วก็มี แผนภูมิวงกลมแสดงผลสำรวจพาหนะที่คนใช้เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมีอะไรบ้างล่ะ เครื่องบิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ รถโดยสารประจำทาง สิบหกเปอร์เซ็นต์ รถตู้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รถจักรยานยนต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และรถยนต์ส่วนตัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาก็บอกต่อว่าจำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับเรามาดู คำถามที่หนึ่งถามว่าคนใช้พาหนะใดเดินทางมากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ เดินทางมากที่สุดก็คือเปอร์เซ็นต์เยอะสุดใช่ไหมครับก็คือ รถยนต์ส่วนตัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สอง คนใช้พาหนะใดเดินทางน้อยที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดก็คืออะไรครับเครื่องบินนะครับองศาแคบที่สุดเลย เครื่องบิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พาหนะที่คนใช้เดินทางมากที่สุดและน้อยที่สุดต่างกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ต่างกันก็คือต้องเอามาลบกันเมื่อกี้มากสุดเราดูมาแล้วสามสิบหกใช่ไหมครับคือรถยนต์ส่วนตัว น้อยที่สุดคือเครื่องบิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างกันเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน ก็จะได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทาง มีมากกว่าหรือน้อยกว่าคนที่ใช้รถจักรยานยนต์ รถยนต์ส่วนตัว สามสิบหก จักรยานยนต์ สิบเก้า สรุปรถยนต์ส่วนตัวมีมากกว่าใช่ไหมครับมากกว่าเท่าไหร่ก็เอาสามสิบหกไปลบกับสิบเก้านะครับก็จะได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อห้า คนที่ใช้เครื่องบินเดินทางมีมากกว่าหรือน้อยกว่าคนที่ใช้ รถตู้เดินทาง นะครับ คนที่ใช้เครื่องบินมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่ใช้รถตู้มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ สรุปน้อยกว่าใช่ไหมครับน้อยกว่าเท่าไหร่ก็เอาสิบสองไป ลบเจ็ดซะ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ กิจกรรมช่วงปิดภาคเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก็จะมีเรียนเสริม สี่สิบเจ็ด คน เข้าค่าย ห้าสิบแปด คน ท่องเที่ยว หนึ่งร้อยสอง คน เล่นกีฬา หกสิบสี่ คน พักผ่อนอยู่บ้าน แปดสิบสาม คน คราวนี้ต่างจากข้อที่แล้วตรงที่ว่า ข้อแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้บอกมาเป็นเป็นคนนะครับ บอกมาเป็นรายคน เรามาดูคำถามที่เป็นยังไงบ้าง นักเรียนส่วนใหญ่ทำกิจกรรมใดและมีจำนวนกี่คน นักเรียนส่วนใหญ่ทำกิจกรรมใดครับ นี่ กว้างสุดคือท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็ท่องเที่ยวหนึ่งร้อยสองคนนะครับ กิจกรรมใดที่ มีนักเรียนทำน้อยสุดและกี่คน น้อยที่สุดก็คืออะไรครับ น้อยที่สุด นี่แคบสุดเรียนเสริมใช่ครับ เรียนเสริม สี่สิบเจ็ดคน อ่าเรียนเสริมสี่สิบเจ็ดคน นักเรียนที่พักผ่อนอยู่บ้านมีจำนวนมากกว่านักเรียนที่เข้าค่ายกี่คน พักผ่อนอยู่บ้าน พักผ่อนอยู่บ้านแปดสิบสามคน เข้าค่ายห้าสิบแปดคน สรุปมีมากกว่ากี่คนก็เอาแปดสิบสามไปลบห้าสิบแปดนะครับ ก็จะได้ยี่สิบห้าคน นะครับ จำนวนนักเรียนที่เล่นกีฬามีน้อยกว่านักเรียนที่ท่องเที่ยวกี่คน นักเรียนที่เล่นกีฬามีหกสิบสี่คน ท่องเที่ยวหนึ่งร้อยสองคน น้อยกว่ากี่คนก็เอาท่องเที่ยวไปลบคนเล่นกีฬา ก็จะได้ สามสิบแปดคน นะครับ นักเรียนที่ทำกิจกรรมช่วงปิดภาคเรียนมีทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดกี่คนก็คือต้องเอาทุกคนเนี่ยมา รวมกันให้หมดเลยนะครับเอาทุกคนมารวมกัน ก็จะได้กลุ่มข้อมูลทั้งหมดที่เราไปศึกษามา ก็จะได้ทั้งหมดเท่านี้ครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ กิจกรรมการใช้งานคอมพิวเตอร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เขาใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรบ้างเริ่มจากพิมพ์งาน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สืบค้นข้อมูล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูหนังฟังเพลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเกม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้สื่อสังคมออนไลน์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูคำถามบ้าง ข้อที่หนึ่งนักเรียนใช้งานคอมพิวเตอร์ทำกิจกรรมใดมากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุดก็ต้องเป็นอะไรครับ นี่สืบค้นข้อมูล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สองนักเรียนใช้งานคอมพิวเตอร์ทำกิจกรรมใดน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็ต้องเป็นดูหนังฟังเพลงใช่ไหมครับดูหนังฟังเพลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่พิมพ์งานมีจำนวนต่างจากนักเรียนที่เล่นเกมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ พิมพ์งานสิบแปดเล่นเกมยี่สิบเอ็ดต่างกันเท่าไหร่ก็ยี่สิบเอ็ดไปลบกับสิบแปดนะครับก็ต่างกัน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนที่สืบค้นข้อมูลมีความรู้ นักเรียนที่สืบค้นข้อมูลความรู้เนี่ยมีมากกว่าดูหนังฟังเพลงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ สืบค้นข้อมูลก็ยี่สิบเก้า ดูหนังฟังเพลงก็เก้า มากกว่าเท่าไหร่ก็เอายี่สิบเก้าไปลบเก้าก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดร้อยคนจะมีนักเรียนที่ใช้ สื่อสังคมออนไลน์กี่คน ข้อนี้เขาถามเป็นคน แต่สิ่งที่เขาให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเราก็ต้องมา ใช้อัตราส่วนในการเทียบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคิดตรงนี้นะครับเราคิดตรงนี้ เราก็จะได้อัตราส่วนระหว่าง คนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์กับจำนวนทั้งหมด คนใช้สื่อสังคมออนไลน์มีอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าใช้สื่อสังคมออนไลน์ใน ยี่สิบสาม คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อย คนเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับจะต้องเท่ากับ สื่อสังคมออนไลน์กี่คนไม่รู้ก็ให้เป็นตัวแปรซะใช่ไหมครับ ต่อด้วยทั้งหมดมีอยู่เจ็ดร้อยคน ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ยี่สิบสาม ต่อร้อยก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบสาม คนใน หนึ่งร้อย คน x ต่อเจ็ดร้อยหมายความว่าเขาอยากรู้ว่ามีกี่คนในทั้งหมดเจ็ดร้อยคนนะครับเราก็แก้สมการ อยากได้ x ก็ต้องกำจัดเจ็ดร้อยใช่ไหมครับเจ็ดร้อยหารอยู่เราก็เจ็ดร้อยไปคูณซะ ก็จะได้ x เท่ากับยี่สิบสาม ส่วนร้อยคูณด้วยเจ็ดร้อย ก็ตัดศูนย์คูณเข้าไปนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคืออะไร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคืออะไร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคือ x x คือ คนที่ใช้สังคมออนไลน์ นั่นแสดงว่าเราก็ตอบได้เลยว่าคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคน นะครับ ต่อไปเรามาดูการเขียนแผนภูมิวงกลมบ้างนะครับการเขียนแผนภูมิวงกลม จากที่รู้การแผนภูมิวงกลมก็เริ่มจากวงกลมใช่ไหมครับ วงกลมที่เราเห็นอยู่เนี้ยเส้นที่เราเห็นอยู่นี้ก็เรียกว่าเส้นรอบวงนะครับมีเส้นรอบวงก็ต้องมี จุดศูนย์กลาง นะครับมีจุดศูนย์กลาง ต่อมาเราก็ต้องมี เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็มุมในวงกลมนะครับ วงกลมหนึ่งวงเนี่ยวงกลมหนึ่งวงเนี่ยประกอบด้วย มุมตรงด้านบนหนึ่ง มุม มุมตรงด้านล่างหนึ่งมุม นะครับ มุมตรงกลางหนึ่งร้อยแปดสิบ มีมุมตรงสองมุมก็คือ สามร้อยเท่าไหร่ครับหกสิบ เพราะฉะนั้นแสดงว่า มุมในวงกลมเนี่ยในวงกลมเนี่ยมีมุมทั้งหมด สามร้อยหกสิบองศานะครับ เราก็จะได้ว่า มุมในวงกลมเนี้ย ทั้งหมดเต็มคือสามร้อยหกสิบจำนวนเต็มของมันคือสามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เต็มอะไรล่ะครับ เปอร์เซ็นต์เต็มหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์เต็มหนึ่งร้อยเราจะเอาหนึ่งร้อยเนี้ยเปอร์เซ็นต์เนี้ยเทียบกับ มุม เอาเปอร์เซ็นต์เทียบกับมุม นะครับ เพื่อที่เราจะได้ เทียบระยะยางแค่ครั้งเดียว เราก็จะมาเทียบหา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อน ให้รู้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันกลางกี่องศา ถ้าเรามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะกลางกี่องศา ถ้ารู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เราก็หาง่ายแล้ว ใช่ไหมครับ เราก็คูณเข้าไป หา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนนะครับ โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดเป็น สามร้อยหกสิบ องศา เพราะเราเทียบกันสองตัวนี้ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์กับองศานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามร้อยหกสิบ องศา แล้วถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะคิดเป็นยังไง ก็เอาตัวล่างขึ้นไป คูณตัวบนลงมา หาร ตามหลักการเทียบไตรยางศ์ตามปกติเลย ได้แบบนี้นะครับ สามจุดหก องศา เราก็รู้แล้วว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ย คิดเป็น สามจุดหก องศา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามจุดหก องศา ทีนี้พอมีกี่เปอร์เซ็นต์เราก็สามารถหาองศาได้แล้ว นะครับ ดูซิจะทำยังไง ตารางแสดงการใช้จ่ายของทอมในหนึ่งเดือน การใช้จ่ายเงินนะครับ ก็จะได้ว่า ทอมเนี่ยใช้จ่ายโดยการ เป็นค่าที่พัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอาหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พ่อแม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บออม สิบเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ในตารางเนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลดิบ แค่เอามา เรียบเรียงแต่ยังไม่ได้ นำมา เปลี่ยนจัดระเบียบใหม่เพื่อนำเสนอนะครับ เราจะมานำเสนอข้อมูลนี้ในรูปแผนภูมิวงกลม แต่แผนภูมิวงกลมเราจะเขียนแผนภูมิวงกลมได้เนี่ยมันต้องมีมุม ต้องมีมุมให้เราวัด ถูกไหมครับ ไม่มีมุมให้เราวัดเราก็ไม่รู้ว่า เราจะขีดเส้นให้มันกว้างแค่ไหน องศาเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องแปลงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้กลายเป็นองศาซะก่อน นะครับ โดยใช้ตารางนี้ ตารางเราก็จะเพิ่มช่ององศามาอีกช่องหนึ่ง นะครับ ในช่องเปอร์เซ็นต์แน่นอนรวมแล้วต้องได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ถ้ารวมแล้วไม่ได้หนึ่งร้อยแสดงว่าข้อมูลเขาให้มาไม่ครบแน่นอน รวมแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่ององศารวมแล้วต้องได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เพราะองศามันเต็ม สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดเป็น สามจุดหก องศา แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกี่องศา เราก็ ยี่สิบห้า ไปคูณกับ สามจุดหก ก็จะได้ เก้าสิบ องศา แสดงว่าค่าที่พักนี่คือ เก้าสิบ องศา กลาง เก้าสิบ องศา นะครับ ค่าหารก็เอา สี่สิบ ไปคูณกับ สามจุดหก ซะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องศา ให้พ่อแม่ก็เอา ยี่สิบ ไปคูณกับ สามจุดหก ก็จะได้ เจ็ดสิบสอง องศา เก็บออมก็ สิบ ไปคูณกับ สามจุดหก ก็จะได้เป็น สามสิบหก องศา และอื่นๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอา ห้า ไปคูณ สามจุดหก ก็จะได้เป็น สิบแปด องศา เมื่อคิดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบทำ เอาทุกตัวเนี่ย มันรวมกันก่อนว่ารวมแล้วไม่ได้ สามร้อยหกสิบ ไหม ถ้ารวมแล้วได้แสดงว่าคิดถูก ถ้ารวมแล้วไม่ได้แสดงว่าต้องมีบางตัวที่เราคิดผิดพลาดไป ก็ตรวจดูสมัยนะครับ อ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาสร้างแผนภูมิวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมแสดง การใช้จ่ายของทอมในหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ เรารู้ได้ไงว่า แต่ละอันกว้างแค่ไหน แต่ละช่องกว้างแค่ไหน เราก็ดูจากอะไรครับ องศา แล้วก็วัดองศา นี่คือจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ เราก็ลากจุดศูนย์กลางไป เวลาที่เราวัดองศา นี่คือจุดศูนย์กลาง เราก็ลากจากจุดศูนย์กลางมาก่อน พอลากมาปุ๊บ เราก็วัด วัดก็ใช้ไม้โปหรือครึ่งวงกลมที่คุณเคยใช้ตามประถม วัดตรงนี้ให้ได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบ แล้วก็ขีดขึ้นมา แล้วก็วัดต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ วัดลงมาข้างล่างก็ได้ วัดขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็ตาม ตามตัวเลของศาที่เรา ที่เราหามานะครับ ตารางแสดงการใช้จ่ายของฟ้าในหนึ่งเดือนค่าใช้จ่ายอีกแล้วนะครับอันนี้คือข้อมูลดิบแต่ข้อนี้มันต่างจากข้อแรกตรงที่ว่าข้อแรกเขาให้เปอร์เซ็นต์มาแต่ข้อนี้เขาให้มาเป็น จำนวนเงิน เป็นจำนวนปกติไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสองรอบเปลี่ยนจำนวนเงินให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นองศา นะครับ ก็จะได้ตารางนี้เพิ่มมามีช่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมานะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเราได้ สองหมื่น สองหมื่นแปลว่าฟ้าเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยเขาได้มาสองหมื่นบาทเขาก็ใช้จ่ายแบบนี้ นะครับเราก็ต้องมาทำจาก สองหมื่นให้เหลือแค่หนึ่งร้อย ก็คือทำจากจำนวนเงินให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยทำสองหมื่นให้มันเหลือแค่หนึ่งร้อย สามพันห้าจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็สามพันห้า ไปส่วนด้วย จำนวนทั้งหมดแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับหรือ สามพันห้าร้อย คูณหนึ่งร้อยส่วนด้วยทั้งหมดนะครับก็ได้ สิบเจ็ดจุดห้า ข้ออื่นก็เหมือนกันเลยครับ หกพัน ก็ หกพัน คูณด้วย หนึ่งร้อยส่วนด้วยทั้งหมดคือ สองหมื่น ก็จะได้ สามสิบ นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ สี่พัน คูณหนึ่งร้อยส่วนทั้งหมดอันนี้ก็เหมือนกันตัวเลขเท่ากันนะครับ อื่นๆก็ สองพันห้าร้อย คูณหนึ่งร้อยส่วนด้วย สองหมื่น นะครับก็จะได้ สิบสองจุดห้า พอเราได้เปอร์เซ็นต์เสร็จเราก็มาหาอะไรต่อครับองศา หาองศาต่อก็ตามที่เราเคยทำข้อเมื่อกี้แหละครับคูณด้วยอะไรเข้าไปครับ สามจุดหก ก็ สิบเจ็ดจุดห้า ไปคูณกับ สามจุดหก อย่างนี้มันก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็เปอร์เซ็นต์ไปคูณกับ สามจุดหกซะก็จะเป็นองศา เสร็จแล้วก็ลองรวมดู ว่ามันได้สามร้อยหกสิบไหม ถ้าได้แสดงว่าถูก อันนี้ก็เหมือนกันครับเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วคุณก็ต้องรวมดูก่อน ว่ามันได้หนึ่งร้อยไหมนะครับถ้ารวมแล้วไม่ได้หนึ่งร้อยก็แสดงว่าถูก ถ้ารวมแล้วมันไม่ได้หนึ่งร้อยแสดงว่าต้องมีตรงไหนที่เราคิดผิดพลาดไป แล้วเราก็เอาองศามา สร้างเป็น แผนภูมิวงกลม นะครับ ก็จะได้แบบนี้ เราจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ใส่เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือไม่ใส่เปอร์เซ็นต์จะใส่เป็นจำนวนเงินก็ได้นะครับ แต่เรามักจะไม่นิยมใส่องศาเข้าไป เพราะถ้าเราใส่องศาเข้าไปเนี่ย เราจะต้องใส่ตรงนี้ ถ้าใส่องศาเรามักจะใส่เราจะต้องใส่ตรงนี้เราก็เลยไม่นิยมใส่องศาเพราะองศามันไม่ได้ช่วยบอกอะไรองศามันมีไว้เพื่อช่วยให้เรารู้ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันกลางกี่องศานั่นเอง นะครับนะแต่สิ่งที่ช่วยบอกก็คือเปอร์เซ็นต์กับ จำนวนจริงๆนะครับนี่คือสรุปเรื่องของ สถิติที่เราเรียนตอนม .หนึ่ง ทั้งหมด นะครับ กลับไปทบทวนนะครับ สวัสดีครับ